สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กันในเกม Garena Undawn เหมือนเดิมนะครับวันนี้เวลาบ่ายสองเนี่ยเกมก็จะเปิดให้เราเล่นแบบเป็นทางการแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าก่อนที่เกมจะเปิดนะครับผมก็อยากทำคลิปความรู้อีกสักคลิปหนึ่งลงให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนที่จะได้เล่นเกมกันด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวพอเกมเปิดเนี่ยผมก็จะไปเล่นเกมยาวๆเลยนะทุกคนอาจจะยังไม่มีเวลาอัดคลิปในส่วนนั้นให้ดูนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปฟาร์มไปอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยก็เลยทำคลิปนี้มาให้ทุกคนได้ดูก่อนที่เซิร์ฟจะเปิดนะครับผมซึ่งคลิปนี้น่าจะถูกใจสายสำรวจหลายๆคนเลยเพราะว่าผมจะเอาตัวช่วยในการสำรวจแผนที่ต่างๆมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะครับซึ่งตัวช่วยนี้จะทำให้เพื่อนๆสามารถไปสำรวจแผนที่ต่างๆได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาจะมีบอกทุกจุดเลยนะว่าจุดไหนมีหีบบ้างจุดไหนมีสมบัติลับมี quest ลับอะไรแบบนั้นนะครับใครที่เป็นสายสำรวจชอบสำรวจแผนที่ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรับรองว่าตัวช่วยนี้มีประโยชน์แน่นอนนะครับและถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คนสามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนหรือช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายหรือบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Riot หรือ Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆบัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่ง เรื่องเติมเกมโอเคตอนนี้เราก็อยู่กันในหน้า undawn interactive map นะครับทุกคนซึ่งเว็บนี้ก็เป็นเว็บของเกม M นะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเข้ามาใช้เว็บนี้ดูเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ข้างใต้คลิปเลยนะทุกคนก็กดเข้ามาดูกันได้นะซึ่งเว็บนี้นะครับเขาก็จะทำจุดต่างๆของหีบสมบัติหรือว่าจุดลับต่างๆนะครับป้ายประกาศจับจุดเปิดเสาไฟหรือแม้กระทั่งแผนที่สมบัติลับด้วยนะทุกคนก็ตามที่ทุกคนเห็นอยู่ณตอนนี้นี่แหละมีเต็มแผนที่เลยนะแล้วจุดพวกนี้เนี่ยก็มีครบทั้งหมดเลยนะทุกคนนั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆใช้เว็บนี้ในการอ้างอิงแล้วก็ไปสำรวจตามนี้นะครับพอเพื่อนๆเก็บครบหมดแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะสำรวจแผนที่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะซึ่งตอนนี้เขาก็จะทำไว้ทั้งหมดสี่แผนที่ด้วยกันนะครับแผนที่แรกก็คือ Redwood Forest เป็นแผนที่เริ่มต้นของเรานะครับแผนที่ที่สองก็คือ Scene Hill แผนที่ที่สาม Central Plain แผนที่ที่สี่ The Lost City นะครับแผนที่นี้ก็จะเป็น Scene Hill นะทุกคนก็จะบอกจุดครบทั้งหมดเหมือนกันนะมีทุกจุดเลยนะครับตรงไหนที่เรายังไม่ได้สำรวจหรือว่าเราข้ามไปเนี่ยก็ลองมาเช็คจากเว็บนี้ได้เลยนะแต่ว่าในแผนที่ Central Plain แล้วก็ The Lost City เนี่ยเขายังทำไม่เสร็จนะทุกคนแต่ว่าเขาจะมีการอัปเดตใหม่ให้เรื่อยๆเลยนะอ่าอันนี้ก็จะเป็น The Lost City นะครับซึ่งแผนที่สุดท้ายเนี่ยก็จะมีแค่ไม่กี่หีบเท่านั้นนะที่เขายังทำไว้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยรอมาดูทีหลังก็ได้เพราะว่ากว่าที่เราจะมาแผนที่พวกนี้ได้เนี่ยก็ยังต้องใช้เวลาอีกนานเลยนะครับทุกคนและอีกหนึ่งลูกเล่นของเว็บนี้นะครับก็คือจุดไหนที่เราไปแล้วไม่เจอนะครับเราสามารถติ๊กที่จุดนั้นๆได้เลยและเขาจะมีคลิป YouTube ให้ดูด้วยนะทุกคนนะคือแบบสะดวกสบายมากๆนะครับอย่างเช่นพวกแผนที่สมบัติพวกนี้เนี่ยเราได้มาแล้ว มันจะเป็นการใบ้จุดนะมันไม่ใช่ว่าเราจะได้สมบัติเลยนะครับเราจะต้องดูรูปในแผนที่สมบัติแล้วไปหาจุดนั้นให้มันเจอนะเราถึงจะได้สมบัติซึ่งถ้าเราหาเองเนี่ยบางทีมันหายากมากๆนะทุกคนไม่รู้ว่าจะเจอตอนไหนนะแต่ว่าเว็บนี้เขาก็มีตัวช่วยเขาพาไปทำทั้งหมดแล้วนั่นเองนะคือแบบสะดวกสบายมากๆเลยนะทุกคนโอเคก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับตัวช่วยในการสำรวจเนาะซึ่งใช้งานง่ายมากๆนะครับใครที่อยากได้เนาะก็กดที่ Link ด้านล่างได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับและก่อนที่จะปิดคลิปนะครับเดี๋ยวผมขอแถมให้อีกเรื่องนึงละกันก็คือ Quest The Lost City นะ quest นี้จะเป็นการลง dungeon ไปสู้กับบอสซอมบี้นะครับทุกคนซึ่งทุกคนจะได้เล่นแน่ๆในช่วงบ่ายที่เกมเปิดนะฉะนั้นผมก็เลยจะเอาอันนี้เนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูล่วงหน้านะว่าโหมดนี้มันต้องเล่นยังไงต้องวิ่งไปจุดไหนจุดนั้นต้องทำอะไรบ้างประมาณนี้ให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางในการเล่นนะพอได้เข้าไปเล่นจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่ติดปัญหาอะไรนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปเล่นเนี่ยเราก็หาปาร์ตี้ก่อนเลยนะครับแนะนำว่าให้ตั้งตี้กับเพื่อนหรือว่าจากใครก็ได้นะทุกคนชวนให้มาครบสี่คนนะในหนึ่งปาร์ตี้พอครบสี่คนแล้วค่อยกดเข้าไปเล่นนะครับจะได้ผ่านได้เร็วๆนะและถ้ากดพร้อมครบทั้งสี่คนแล้วก็จะเข้ามาใน cutscene แรกเลยนะฮะก็เปิดตัวเท่ๆด้วยการโรยลงมาจากเครื่องบินเลยนะครับทุกคนซึ่งพอลงมาแล้วเนี่ยเราวิ่งไปเลยนะครับไม่ต้องสนใจหรือว่าลังเลอะไรนะเราวิ่งมาเลยนะครับซึ่งมันจะมีอยู่สองจุดด้วยกันที่เราต้องไปเก็บหีบนะครับทุกคนอันนี้คือแบบผมมาแบบรีบๆเลยนะก็ให้วิ่งเข้ามาในโกดังนี้นะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือแบบเพื่อนยังไม่มานะซอมบี้มันยังไม่เกิดเลยผมมาเร็วเกินไปในระหว่างทางเนี่ยเพื่อนๆสามารถยิงซอมบี้รอก็ได้นะครับทุกคนเนี่ยมันจะมีซอมบี้อยู่แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีซอมบี้เกิดขึ้นมาอีกทีนึงด้วยอ่านี่จังหวะนี้นะครับพอเพื่อนเรามาแล้วเนี่ยซอมบี้มันก็จะเกิดขึ้นมาเต็มเลยแล้วก็เคลียร์ซอมบี้ก่อนก็ได้นะในช่วงแรกเรายังไม่มี damage นะครับมันก็จะยากๆหน่อยนะครับแต่ว่าอันนี้คือแบบผม damage เยอะแล้วไงก็เลยค่อนข้างเคลียร์เร็วนะครับแล้วเราก็มาเก็บกล่องแรกนะครับในโกดังที่ผมเก็บอยู่ตอนนี้เลยนะทีนี้จุดต่อไปนะครับเราก็วิ่งไปตามลูกศรสีเหลืองได้เลยนะทุกคนมันจะมีบอกอยู่นะว่ากล่องที่เราต้องไปเก็บเนี่ยห่างจากเราอีกกี่เมตรซึ่งกล่องนี้เนี่ยก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับที่เป็นรถนะอันนี้เพื่อนเขาก็วิ่งเข้าไปเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับพอเก็บเสร็จแล้วเราก็วิ่งไปจุดต่อไปได้เลยนะแล้วมันก็จะมีกล่อง supply อยู่ตรงนี้นะครับแนะนำว่าให้เรามาเติมกระสุนนะตรงนี้มันจะเป็นกล่องกระสุนฟรีนะทุกคนพอเราเก็บเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเลือกเป็นกระสุนฟรีนะเวลาเราเติมกระสุนปืนนะครับแล้วเราเล่นจบแล้วเนี่ยเราจะได้ไม่เปลืองกระสุนของตัวเองนะเอออันนี้มันเป็นกระสุนฟรีที่ได้จากใน dungeon ต่างๆนะครับผมสามารถใช้เท่าไหร่ก็ได้เลยนะพอหมดแล้วเนี่ยกระสุนที่เรามีอยู่แล้วมันจะไม่หายไปนะครับจากนั้นเราก็วิ่งไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนแล้วก็เคลียร์ซอมบี้ตามทางไปเรื่อยๆนะในส่วนนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรให้เล่นเพิ่มเติมนะครับแล้วทีนี้เราก็จะเข้ามาในร้านอาหารนะครับผมก็จะมีซอมบี้อยู่ตรงนี้เยอะเลยแล้วก็ตาม เขาเรียกว่าอะไรแท่นวางสินค้านะครับมันก็จะมีพวกยามีอะไรอยู่นะเพื่อนๆสามารถไปเก็บได้นะครับแต่ว่าในจังหวะนี้คือผมมีเยอะแล้วไงผมก็เลยไม่ได้เก็บนะแต่ใครอยากได้ก็แวะไปเก็บได้นะครับผมแล้วเราก็มาขึ้นป้อมปืนตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เราต้องพักอยู่สักแป๊บหนึ่งนะเพื่อยิงซอมบี้ที่มันไต่ขึ้นมาตรงนี้นะครับผมก็จะมีอยู่สักประมาณ สามสี่ wave นะถ้าผมจำไม่ผิดคนที่มาใช้ปืนกลก็พยายามยิงซอมบี้ที่มันไต่กำแพงขึ้นมาให้หมดนะส่วนเพื่อนอีกสามคนที่เหลือก็เคลียร์ซอมบี้ที่เกิดด้านหลังด้วยนะมันจะมีเกิดทางซ้ายมืออยู่กลุ่มนึงนะครับแล้วใน wave ที่สามนะครับมันก็จะมีบอสตัวสีม่วงเกิดขึ้นมาด้วยเนาะคนที่ไม่ได้ จับป้อมปืนนะครับก็พยายามป้องกันหลังให้เพื่อนด้วยนะเพราะว่าป้อมปืนมันไม่สามารถหันไปด้านหลังได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเวฟที่สามแล้วนะทุกคนคือด้านหลังนี้ก็มีซอมบี้มาแล้วเห็นไหมมันขว้างระเบิดมาใส่ผมนะอันนี้แต่ว่าผมก็ต้องใช้ปืนกลยิงไปก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้กระสุนหมดแล้วก็กดออกมาแล้วก็พยายามเคลียร์นะครับในตอนที่ผมเล่นเนี่ยมันจะมีคนนึงหลุดนะครับทุกคนไม่รู้ว่าหลุดหรือไม่เล่นนะฮะก็เลยมีกันอยู่แค่สามคนเท่านั้นนะมันก็เลยจะเคลียร์ค่อนข้างช้าหน่อยนะครับโอเคพอเคลียร์จุดนี้เสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็วิ่งตามลูกศรสีเหลืองไปเลยนะทุกคนและในทางข้างหน้านี้นะครับก็จะมีซอมบี้อยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะแล้วก็ขว้างระเบิดไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีเยอะมากๆเดี๋ยวมันจะวิ่งออกมาเยอะมากนะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมอันนี้ผมใช้ระเบิดสตันนะเออมันก็เลยยืนนิ่งๆแบบนี้แต่ผมแนะนำว่าใช้เป็นระเบิดล่อซอมบี้ดีกว่านะครับซอมบี้มันจะได้ไปยืนรวมกันเป็นกลุ่มๆแล้วก็โดนระเบิดแบบหมู่ทีเดียวนะครับทีนี้เราก็วิ่งเคลียร์มาเรื่อยๆเลยนะทุกคนพอมาถึงจุดนี้นะครับก็จะมี mini boss อยู่สองตัวด้วยกันนะไอตัวที่หลอดเลือดสีม่วงๆนี้นะครับก็พยายามยิงนะในช่วงแรกเนี่ยคือแบบน่ากลัวมากนะครับตอนผมเจอครั้งแรกแบบมันกระโดดใส่เลยอะทุกคนแล้วแบบปืนเรายังไม่แรงด้วยเนาะมันก็ยิงตายยากด้วยนะฮะแต่ว่าช่วงหลังๆมาพอเริ่มเล่นเป็นแล้วอะไรแบบนี้ก็จะค่อนข้างชิลเลยนะครับผมนี่นะครับเหลืออยู่อีกหนึ่งตัวนะวิ่งเร็วมากนะฮะตัวนี้เนี่ยมันวิ่งใส่คือแบบพยายามกลิ้งหลบอะไรด้วยนะครับแล้วก็กลิ้งออกจากวงแดงนะจะได้ไม่โดนระเบิดนะครับ และหลังจากที่เราเคลียร์จุดเมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับจังหวะนี้เนี่ยอย่าเพิ่งเข้าไปในวงแดงนะให้เพื่อนๆเติมกระสุนเติมยาอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับเพราะว่าจุดด้านหน้านี้เราจะต้องสู้กับบอสแล้วนั่นเองถ้าเราไม่เติมกระสุนไว้ก่อนหรือยาเราหมดเนี่ยพอจะไปสู้กับบอสคือบางทีมันเติมไม่ทันฮะโดนบอสตบเราอาจจะตายได้นะห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับถ้าเกิดว่าเราเตรียมกระสุนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็วิ่งเข้าไปในวงแดงพร้อมกับเพื่อนๆได้เลยนะแล้วต้องเข้าไปให้ครบทุกคนด้วยนะครับถ้าไปไม่ครบเนี่ยบอสก็จะไม่เกิดนะครับผมอันนี้คือค่อนข้างลำบากเลยนะบางทีเราเข้าไปเจอคนโยนอะไรแบบนี้นะมันก็จะไม่เกิดนะครับเนี่ยจังหวะนี้มีคนนึงที่เขาหลุดเนาะตั้งแต่แรกๆนะครับอันนี้ผมก็เลยเตะเขาออกไปเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเราไม่อยากเริ่มใหม่ไม่อยากเสียเวลานะครับก็เตะออกไปเล่นกันแค่สามคนก็พอได้นะครับพอมาครบกันเสร็จแล้วบอสก็จะเกิดนะครับทุกคนซึ่งจุดอ่อนของบอสตัวนี้จะอยู่ตรงท้องกับตรงแขนนะครับตรงที่มันเป็นผลึกสีเหลืองๆนะครับทุกคนทุกคนจะสังเกตว่าตรงท้องตรงหลังอะไรเงี้ยมันจะมีสีเหลืองเนาะซึ่งถ้าเรายิงสีเหลืองตรงนั้นมันก็คือจุดอ่อนนะครับจะทำ damage ได้เยอะมากกว่าปกตินะครับผมและอีกจุดหนึ่งก็คือตรงหัวนะครับถ้าเรายิงหัวเนี่ยจะทำ damage ได้เยอะกว่าจุดอ่อนอีกนะแต่ว่าต้องใช้ เอ เค นะทุกคน เอ เค จะเด่นไปที่การยิงหัวนะครับถ้าเราใช้ เอ เค ยิงหัวจะทำ damage ได้เยอะมากๆเลยนะแต่ถ้าเราใช้ปืนอื่นก็อาจจะเลือกยิงจุดอ่อนนะจะทำ damage ได้ดีกว่ายิงหัวนะครับอันนี้ก็ต้องดูด้วยว่าเราใช้ปืนอะไรนะครับในระหว่างนี้ก็พยายามช่วยๆกันยิงนะคือรูปแบบของบอสเนี่ยตัวนี้ไม่ได้มีอะไรที่เราต้องอ่าระวังมากมายนะทุกคนก็จะมีการวางผลึกนะครับมีซอมบี้ตัวเล็กๆวิ่งออกมาบ้างมีการพ่นอ้วกใส่เราด้วยนะครับแต่ว่า Damage เนี่ยมันไม่ได้ถือว่าแรงมากจนแบบโดนทีเดียวตายนะ คือเราสามารถโดนได้เรื่อยๆแล้วก็พยายามถอยออกมาเติมเลือดอะไรแบบนี้ก็เอาตัวรอดได้อยู่นะครับผม ส่วนเพื่อนคนที่เหลือก็พยายามช่วยกันยิงเนาะ มี สองสาม คนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ยากมากจนเกินไปนะสำหรับการเล่นของเพื่อนๆ แล้วในจังหวะนี้ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็จะได้กล่องและก็ของรางวัลมานะ โหมดนี้ก็สามารถเล่นได้วันละหนึ่งครั้งนะครับ และถ้าเราอยากได้แต้มช่วยเหลือก็มาเล่นมากกว่าหนึ่งครั้งก็ได้ เราไปช่วยเพื่อนลงนะครับ ถ้าเราช่วยเพื่อนลงเราจะได้แต้มช่วยเหลือมา ซึ่งแต้มช่วยเหลือเนี่ยเราสามารถเอาไปแลกเป็นของรางวัลอื่นๆได้อีกต่างหากนะครับผม โอเคสำหรับเนื้อหาของวันนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคน ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ